ประกบกันมาหลายรอบแล้วแหละนะครับวันนี้ต้องมาพิสูจน์ฝีมือกันครับ ยกที่หนึ่งครับติดตามเลยครับ
คู่กันแล้วไม่แคล้วกันครับ ซ้ายของเกาะเต่าขวาของหยกคีรี อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจ นี่เป็นดาวเด่นนะครับที่ทุกคนรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ
ขยับเดินครับทางด้านเกาะเต่า ว่ากันว่าเป็นมวยที่ยิ่งมากยกเขายิ่งโหด นะครับ ประเภทเตะขาต่อยหมัดงัดศอกครับ ในขณะที่ หยกคีรีนี่ประเภทพันอึดครับ พันงูเหลือมครับในเหนียวหนึบ
เลื้อยลัดฟัดตีนี่เป็นของเขาเลยครับ ข้างหลังมาเกาะเต่าครับก็จะมี ศอกครับหมัดของเขามีอยู่แล้วครับ ก็เรียกว่านอกได้ในดีแล้วแหละนะครับเขี้ยวเล็บแหลมคมขึ้นมาเรื่อยๆอายุไม่เยอะนะครับ เนี่ยครับได้ดีเพราะมวยไทยครับต่อยมวยก็รวยได้ครับ
ค่อยๆเบียดเข้าไปครับ เกาะเต่า นี่ครับท้ายด้วยแข้งซ้ายครับ วันนี้นี่หยกคีรีแกมานิ่งจริงๆครับ ยังไม่รีบร้อนครับ
ก็เป็นสไตล์ของหยกคีรีแล้วครับ ตั้งรับก่อนนะครับ พอเวลาบุกแกก็แหม เอาคอมาเอาคอมา เตะไปเตะคืนครับ โตหนักๆครับเกาะเต่าถีบขวาครับ
ดูว่าจังหวะของเกาะเต่าครับต่อยหมัดงัดศอกนี่จะมีให้เห็นหรือยังครับ ยังไม่ได้จังหวะก็ยังไม่ออกแล้วครับค่อยๆเบียดเข้าไป
ง้างซ้ายไปครับเกาะเต่า เดินเข้าหาครับ กระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยครับ ปวดหนักปวดเบาอั้นไว้ก่อนนะครับแฟนมวยครับ แล้วก็อย่ากระพริบตาด้วยครับ จะหลับตอนไหนไม่ทราบครับต่อยซ้ายสับศอกขวาครับหยกคีรี
ก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าดูวันนี้นี่มาดีทั้งคู่เลยครับดูจากเนื้อตัวสภาพร่างกายครับเกิน 100% ครับ เอาละครับเริ่มจะออกกันหนักๆแล้วครับ เบียดเข้าไปครับเกาะเต่า
ไม่ยอมให้ขาดทุนแล้วครับคือโดนเตะมาก็เตะคืนครับโยนเข่าขวาครับหยกคีรีครับ หนังตัวอย่างมีนะครับคู่ก่อนหน้านั้นครับเพชรหนึ่งกับสุดหล่อแม่สุดหล่อแกไปรับเยอะมากไปหน่อย
ใจเย็นมากเกินไปไง
ใจเย็นครับ สุดท้ายครับนิ่งๆก็นิ่งจริงๆครับ
แม่วันนี้นี่เหมือนจะเฮี้ยนนะน็อกกัน2คู่แล้วอ่ะ น่าคิดครับว่าคู่นี้มันจะจบแบบไหนครับ
ขยับเดินเข้าหาครับเกาะเต่าครับเตะซ้ายไป เดินเข้าไปต่อครับ พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับชื่อจริงครับรู้แต่ ID Line ครับคุณหนุ่ย
ชื่อเล่นก็ยังไม่ตรงเลย
ครับผม ก็พอได้ กระชุ่มกระชวยครับทำงานไม่เหนื่อยครับแบบนี้นี่แหละครับภาพตัดอยู่ที่เกาะเต่าแล้วมาที่หยกคีรีครับ ยกนั่งชมนั่งเชียร์อยู่ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างด้วยนะครับ ช้างเติมเต็มครับเพื่อน ยกที่สองครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้
ค่อยๆเบียดเข้าไปนะครับ อย่างที่บอกครับยิ่งมากยก ยิ่งเดือดแข้งของหยกคีรีก็รอหวดโต้ตลอดเหมือนกันครับ วันนี้มานิ่งๆรอหวดเน้นๆครับ งัดศอกไปอีกทีหนึ่งครับ ใครบอกหยกคีรีมีแต่เข่าครับศอกก็มีเหมือนกัน
ก็มีครบทุกอย่างนะครับอยู่ที่ว่าจะงัดออกมาตอนไหนครับ จากทีมเอาไว้ครับหยกคีรี เกาะเต่าจะเตะขานะครับแต่ว่าหยกคีรีก็ยกเข่าบังเอาไว้
ใครที่ชกกับเกาะเต่านี่ถ้าใจไม่นิ่งพอนี่ อยู่ไม่รอดครับแต่วันนี้นี่หยกคีรีกันนิ่งมากครับ กระดูกประสบการณ์แข็งโป๊กอยู่แล้วครับคนนี้
โอ้ศอกขวาครับไวมากครับศอกขวาของหยกคีรีครับเนี่ยครับก็เป็นสัญญาณเตือนเกาะเต่าเหมือนกันนะครับ ไม่รัดกุมนี่ก็อาจจะหงายท้องปางงางได้ครับ เตะขาไปครับเกาะเต่าครับ จะสังเกตนะครับนักมวยช่วงต้นๆในการออกอาวุธนี่เขาพยายามจะเหมือนโยนหินถามทางนะครับ ว่าคู่ต่อสู้จะมาไม้ไหนครับ อาวุธ กลเม็ดเด็ดพรายครับมีอะไรบ้างครับ
โยนหินผ่านทางครับแต่หยกคีรีโยนเข่าไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ครับโยนแบบไม่ต้องจับเลยครับ ซ้ายของเกาะเต่าก็ยังไม่ชัด เป็นเกมที่ ดูชั้นดูเชิงครับ
เตะขวาครับขวาสูงครับ เอาละครับเริ่มเร่งขึ้นมาครับหยกคีรีครับถอยก็จริงนะครับแต่ว่าชิงออกก่อน
ศอกของหยกคีรีนี่ โอ้เดี๋ยวดูครับศอกกับหมัดใครถึงก่อนครับ ก็ถือว่ามีทีเด็ดทั้งคู่ครับ ในขณะที่หยกคีรีนี่จริงๆแล้วก็เป็นมวยเข่านะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่ใช่เขตแดนของเขาครับ เล่นวงนอกก่อนครับตามแผนที่วางมาแบบนี้
โอ้โหเตะขวาครับหยกคีรีครับ เกาะเต่า คืนยังไงครับฮุกขวาไม่ได้เตะซ้ายแต่โดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขยับเดินไปเรื่อยๆครับเกาะเต่าครับ ดูว่าใครจะพลั้งจะพลาดก่อนกันครับหมัด 1-2 ครับโดนถาก
ยังไม่โดนครับหมัดของเกาะเต่ายังไม่แม่นครับวันนี้ครับ มีกระแทกยับไปหนึ่งทีครับหยกคีรี ค่อยๆเบียดเข้าไปครับเกาะเต่า แม่ก็เดินหลวมเข้าไปก็ไม่ได้เหมือนกันครับหยกคีรีมีศอกรอบวกขึ้นมา หมดยกที่2ครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ก็ผมถามคุณท็อปถามว่ามีเสียงเชียร์บ้างไหม คุณท็อปบอกว่าเงียบ เงียบมากเลยอ่ะ
เงียบ
นี่เรากำลังเชียร์มวยกันอยู่หรือเปล่าครับกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ หมายเลข3ครับนั่นหมายถึงว่ายกต่อไปนี้เป็นยกที่3ครับ
น้องอะไรนะ ชื่อไม่ตรง
น้องโอ พบครับเรียกว่าเป็นอาวุธประหัตประหารคู่ต่อสู้ได้นะครับ แต่ว่านี่ด้วยกติกามวยไทยของเรานะครับ สู้กันในเกมกีฬาครับเดินเข้าหานะครับมีอัดฉีดให้กับเกาะเต่าครับ 100,000 บาทครับ
เอาละครับลุยต่อครับเกาะเต่ามาแล้วครับแม่มันต้องแบบนี้ครับ ยกนี้ยก3ยก4ยก5นะครับเดือดแน่นอนครับติดตามเลยครับ
ขยับไปครับต้นยก3ครับเกาะเต่าครับเริ่มมีต่อยลำตัวครับเตะขวาแต่ตอนนี้ปัดซ้ายตัดน้ำหนัก 1-2 ครับยกคีรีขึ้นมาหมัดขวาหมัดซ้ายของเกาะเต่าครับพยายามดักศอกโดนหมัดขวาครับ
โอ้โหดูครับ
หมัด ซ้ายตรงครับขวาซ้ายขวาครับ
มาเป็นชุดเลยครับหยกคีรียังนิ่งอยู่ครับแม่นิ่งนิ่งนิ่งเกินไปหรือเปล่านิ่งเกินไปหรือเปล่าครับติดอยู่ที่มุมครับเกาะเต่าอารมณ์เป็นชุดอ้าวต่อยโดนไม่โดนต่อยไปก่อนแล้วครับตอนนี้ทางด้านเกาะเต่าครับ
ฮุกขวาไม่โดนขยับเข้าไปครับเอาละครับเร่ง speed เข้าหาหมัดขวาบวกหมัดคืนครับหยกคีรีของมันโดนกันได้ครับหมัดซ้าย ตัดขวาลำตัวครับหยกคีรีโดนตัดศอกโดนกำปั้นซ้ายครับ
เอาละครับดึงจังหวะแล้วบวกแข้งขวาครับมีแข้งขวาสู้กับหมัดของเกาะเต่าครับนี่ครับขวายาวๆของหยกคีรีมาแล้วครับเกาะเต่าโต้เข้ามุมแล้วถล่มด้วยหมัดแข้งขวาที่บังครับหยกคีรีครับ เบียดเข้าไปเบียดเข้าไปครับแล้วก็สักล่างก็เอาเจอหมัดสวนขึ้นมาครับยอมได้ยังไงล่ะ
ขยับไปครับขยับเข้าไปครับเกาะเต่าครับตัดซ้ายลำตัวครับผิวมาอยู่เหลี่ยมนอกครับหยกคีรีครับแม่อยู่มุมอับมุมสามเหลี่ยมนานเตะขวาครับหยกคีรีครับเกาะเต่าขยับเข้าไปใกล้นิดชิดหน่อยใกล้นิดชิดหน่อยแล้วเตะโดนขวาคืน
โอ้โหโตทุกดอกทุกเม็ดเหมือนกันครับทางด้านหยกคีรีครับเกาะเต่าเบียดเข้าไปพยายามจะตัดลำตัวครับ เจอเข่าของหยกคีรีครับแม่วันนี้มันเล่นฝีมือเลยครับไม่ได้กลัวหมัดของเกาะเต่าเลยนะครับเจอหมัดของเกาะเต่าขวาขึ้นมาครับ
เตะขวานะครับหยกคีรีครับเกาะเต่าเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายมาต่อยขวาคืนครับหยกคีรีครับในยังไม่ตีกันนะครับแยกออกมาครับอารันนุชการแยกออกมา นี่ครับทีมงานทีเอ็นมวยไทยครับคุณนกน้อยแล้วก็เจนุ่มนิ่มหมัดขวาของหยกคีรีครับเดินเข้าหาบ้างครับหยกคีรีมันจะไปยากอะไรครับเตะขวาครับ
เตะขวามาสับล่างคืนครับไม่ถอยแล้วครับตอนนี้หยกคีรีปักหลักสู้เลยครับโอ้โหแข้งขวาหนักๆสับเข้าไป ลุยต่อครับเกาะเต่าพยายามจะสับล่างครับเจอเข่าของหยกคีรีครับโอ้โหกระทุ้งแหลมๆเลยครับ
เอาละครับเดินเข้าหาต่อนะครับเตะขวาครับหยกคีรีครับพยายามเตะบริเวณท่อนแขนของเกาะเต่าครับเตะขวาไปทีนึงครับ ยกเกาะเต่าครับยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปครับ ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะต่อยซ้ายโดนแข้งขวาโดนแข้งขวาโดนต่อยซ้ายคืนครับทางด้านของหยกคีรี
ก็พยายามจะเน้นด้วยหมัดแล้วครับทางด้านเกาะเต่าครับแล้วครับลุยต่อพยายามออกเป็นชุดแข้งนี้หลุดหลุดหลุด ไม่ลงโทษครับ
จังหวะมันเสียไปนะครับเอาโยนเข่าขวาครับหยกคีรีครับเกาะเต่าเจอศอกขวาเอาเบาเลยครับแล้วก็ลงเลยครับโอ้โห สุดท้ายกรรมการรันลูกกลางนับพยายามจะลุกขึ้นมาแล้วครับโดยจบที่ยกนี้เลยครับ จบที่ยก3ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห โอ้หงายท้องฟางามไปอีกคนนะครับวันนี้นี่มาเฮี้ยนจัดเลยครับ3คู่ในการถ่ายทอดสดทาง True4U หมายเลข24 3นกไปเลย
โอ้โหอะไรจะเฮี้ยนขนาดนั้นครับนี่ฮะคือรอจังหวะฟันมาแล้วจริงๆครับ
เดี๋ยวมีภาพช้าช้าชัดชัดให้ได้ชมกันนะครับ โอ้ค่อยๆเมานะครับเนี่ยครับแทงเข่าขวาอัปเปอร์คัตขวาไม่ได้เจอศอกขวาของหยกคีรีครับเมาครับ เมาครับแล้วก็ประสาทการทรงตัวมันหายไปครับ เป็นไปได้ครับ พักสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมา